ที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครอบครัวของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือชมพู่อายุ3 ขวบ ออกไปซื้อของจัดเตรียมงานทำบุญวันพรุ่งนี้นะครับ ขณะที่คนในหมู่บ้านบอกว่าครบรอบ1 ปีที่เด็กหายตัวไปก่อนจะถูกพบว่าเสียชีวิต ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านไปสอบกันหลายครั้งแล้วก็อยากจะเรียกร้องให้ปิดคดีโดยเร็วนะครับเนื่องจากอยากกลับไปใช้ชีวิตตามปกติครับ
สัก เป็นเดือนแล้วครับที่มาเชิญผมไปคุย
อืม ครับ
พอมาไอ้ที่บ้านผมก็บอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
แต่ในความคิดของผมนะ
อือฮึ
มันนานขนาดนี้คือยังไม่ทำอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สำหรับการแกะรอยคดีเด็กหญิงวัย3 ขวบเสียชีวิตในสภาพเปลือยบริเวณภูเขาเหล็กไฟห่างจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกประมาณ1 กิโลเมตรที่ผ่านมาตำรวจได้จำลองเหตุการณ์วันที่เด็กหายตัวแกะรอยเส้นทางเดินจนถึงจุดพบศพ และเก็บตัวอย่าง DNA บุคคลใกล้ชิดและชาวบ้านเกือบทั้งหมดรวมถึงหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อไปตรวจสอบแต่ผ่านมา1 ปียังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือไม่ครับ